ความฝัน เก็บออมรอมริบนี่เอาไว้นี่ เจ้าเสียไว้ชื่อหยัง
ซื้อรถถีบ
ชื่อรถทีบ
กับข้าว
เอ่อข้าวกินนี้ ฮะเนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละความฝันของน้องเพิ่น อ่าไปห้ำไปเฮียนก็อย่างน้อยก็พอได้ขี่รถถีบนี่ก็โอเคอยู่เนาะใครกลัวย่างอยู่พี่น้องเอ้ย มาบาดนี้พี่น้องเอ้ย คำมืดเปิดตาแนมหาหยังกะบ่เห็นโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ คำคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เอาก่อนสิกลับทางประตูนก็ได้พี่น้องเอ้ยก็พอดีเนาะ อ่ามีทั้งยายอ้ายเพิ่นเนาะยายอ้ายใจ ยายอ้ายใหญ่ใจดีเฮาอยู่ทางฝั่งไทยที่เพิ่นก็ได้ชดได้ช่วยแต่ละ เคสแต่ละเคสพี่น้องเอ้ยถึงแม้ว่าบ่ได้แต่เพิ่นก็ช่วยเนาะทำบุญพี่น้องเอ้ย อ่ากับผู้ดีว่าเนาะพี่น้องเนาะทาง ยายอ้ายเป็นโชคไม่เบิ่งทั้งบตุนก็เบิ่งแล้วเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยนี่แหละ อ่าเป็นน้อง ทั้งบตุนถามน้องปลาว่าเป็นน้องอ่ามินตราว่าซั่นพี่น้องเอ้ยทั้งบตุนก็บ่เคยทายเพิ่นจักเทื่อหรอกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทั้งบตุนก็สิเข้ามาเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยก็ผู้ดีว่ายายอ้ายเพิ่นว่าก็ให้ไปทายเบิ่งให้เด้อบตุนว่าซั่น อ่าเห็นแล้วเป็นตาสงสารน้องเพิ่นว่าซั่นส่งมาให้ทั้งบตูนเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าที่วงกลมอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็คือน้องมินตาว่าซั่น หรือว่าทั้งน้องอ่าเพิ่นที่ไปน้ำน้องป่าเมื่อนั้นบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าถามน้องน้องป่าเพิ่นว่าเฮือนข้าง อ่าเฮือนน้อง น้ำหวานเด้อว่าซั่นเนาะ คือสิแม่นล่ะพี่น้องเอ้ยผู้ตั้งบ่ยาวเข้าไปก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย เนาะก็มีผู้ดีว่าอ่าทั้งอ้ายเราอยากให้มาถ่ายเบิ่งว่า อ่าเป็นจังไดแน่เฮือนซ่านด้านแป้นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยทางบัดตูนก็มาถ่าย ให้เบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่า เป็นจังไดแน่พี่น้องเอ้ย ปาโตคำมืดปืดตา ภาพบ่ชัดเจนบ่แจ้งจังใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ได้ๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางบ่ตูนเว้าผิดพลาดประการใดหรือว่าเว้าจาบ่สุภาพอ่าบ่เข้าหูพ่อแม่พี่น้องก็กราบขอโทษขออภัยนำได้ๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยว่าใดอย่าห่างเดียวทั้งประตูสิเข้าไป อ่า เบิ่งไปชมหรือว่าพาพี่พาน้องเขาเบิ่งไปชมน้ำกันอ่าเฮือนชานลานแป้นของน้องเพิ่นว่าเป็นจังไดแน่อยู่กับไผพี่น้องเอ้ยมีน้อง นำจักคนพี่น้องเอ้ยทางบ่ยาว นั่งถามทั้งน้องเพิ่นอยู่เนาะเดี๋ยวเข้าไปน้ำกันพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเอ้ยเวลามัน อ่าจ้อจั่นพี่น้องเอ้ยโดยมีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อในเนาะค่ำๆมืดๆสำบายดีบ่ยาว
สำบายดี
โดยสำบายดีทั้ง อ่าแม่ แล้วก็น้องมินตาบ่
โดย
เจ้าป้าโท
คือเขินๆอยู่บ่
มันเป็นอะไรก็
คืออันจังว่าเห็นกันเรื่อยอยู่นะเนาะ
แม่น
เป็นมื้อนิ่งแท้บ่
กินข้าวแล้วล่ะ
กินแล้ว
เออได้ยังกินเลงนั่น
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
โดย
โอ้ยเอาว่าชื่อปิ้งไก่มาต้อนเด้อ
ขอบใจเด้อ
ปลา
เจ้าเจ้าเจ้า
ปลาไก่กินปลา
ไก่กินปลาบานนี่ <laughs> เฮ้ยใช้บ่ยาวถามเพิ่งน้องเพิ่นไปฮอดใช้แล้วก็
ตามเรื่องคำเรื่องเฮียน
อ๋ออีหล่าเฮียนบ่
โดย
อยากได้รถถีบ
อยู่ อยากได้รถถีบไปเฮียน
แม่นรับบ่โรบหลายปานใด
อื
บ่ได้ปั่น
มโรงเรียนพุ่นบ่ล่ะบ้านพุ่น
ผู้บ้านใหญ่ผู้
ใช่ อ๋อยังอยู่บ้านใหญ่พู
อืม
พวกไก่อยู่เด้อยู่ในพุ่นกันเนาะ
อืมไก่อยู่
อืมจะเฮียนฮอดปอใดแล้ว
อ่าฮะ
ปห้า
ตูนนี่เขียนได้ตูนนี่
เขียนเป็นบ่
บ่เป็นจนฮอดปห้าจึงบ่เป็น
ปห้ายังอ่านบ่ได้เขียนหมวกบ่ล่ะ
เขียนนี่เขาว่าสิบ่ได้อยู่
บ่ว่าเด้อ
พอได้เขียน
แต่อ่านนี่บ่ได้
อ่านบ่ออก
คือสไตล์ข้อยตะกี้
อืมอืมอืม
คนทุกคนนี่ส่วนมากอยาก
อ่านได้เขียนหมวก
เขียนได้อ่านบ่ออก
อ๋อเขียนได้อ่านหมวก เอ
เอ้ย
อคอยว่าอ่านออกเขียนบ่ได้ปานใดคอยว่า
เอ้ย เขียนได้อ่านบ่ออกแม่นแล้ว เขียนนี่เขียนได้แต่ว่าเจ้าบ่แต่เจ้าบ่ฮู้ว่าความหมายมันเป็นจั่งใด
แต่ว่า อืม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 
นั่นนะ
เจ้า อันนี้น้องบ่นี่น่ะ
โดย
อืมเจ้ามีน้องจักคนล่ะ
มีน้องคนเดียว
คนเดียว
โดย
เอ่ออันนี้แม่เจ้า
โดย
อืม
มินมินตานี่เจ้าเขียนได้เลย
ตัวต่อสระอา
ตัวต่อสระอา มินนะจ๊ะ ชื่อเจ้าเองนะ
คิดก่อน เพราะฉะนั้นแล้วต้องพิสูจน์แล้วเนี่ยนี่เอามิกไม้รวดหลาย
โอเคแล้วติ
<laughs> เอามิกให้เอื้อยรวด อ่าเขียนเบิ่ง
มินนี่เขียนเป็นบ่เจ้า เจ้าไปเขียนชื่อเจ้าของเขียนได้ซะ
คิดก่อนเด้อ
คิดก่อน
เออ
คิดก่อนให้คิด
เอ่อ
ป้าจนฮอดปห้ายังบ่ออกอยู่ติเอาละบ่เป็นกำลังใจให้
อืม
สู้ๆอ่า
สู้
สิบ่ได้พี่น้องกันเนาะมัน พอเข้าใจอยู่พี่น้องกันเนาะ
ๆโดย
บ่ได้คือรุ่นเฮาเรียนเด้
อืมแม่นแหล้ว
รุ่นเฮาเรียนนี่อ๋อปสามปสี่นี่ห่วยหนังสือนี่ว่าได้เติบเรื่องเลยนะ
อืมแม่นแม่น
เก่งอยู่ได้
อืม
แต่ว่าปหนึ่งปสองนี่ คิดเบิ่งปหนึ่งนี่ข้อยอยู่ปหนึ่งนี่ข้อยสิบปลายปีได้
ปาดโถ่
ข้อยก็อยู่นะ
เจ้าของโรงเรียนจักปีอะ
ของเรียนก็ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว
นะ
อ๋อ
ของเรียนประมาณเก้าปี
เจ้า
เก้าสิบปีเก้าปีสิบปีประมาณนี้
เอ่อ
ก็ยังอยู่ปหนึ่งอยู่เลย
โดย
เจ้าคือกะ
แม่น พบกันนั่นแหละ
บ่ไรไปพูดเดี๋ยวขี่มุ่นแข่งแข่งอยู่ตะกี้ก็เห็นอยู่เจ้านะ
โอ้ยบอกกักเนาะกี่มุ่นแข่งแข่งว่าใช่ข่อยเฮียนนี่เฮียนพร้อมมาบุญให้เจ้า
เอ้าก็รุ่นเดียวกันเนาะจ้ะ
แม่นเฮียนเฮียนพร้อมกันกับมาบุญได้พี่น้อง
เจ้ารุ่นเดียวกัน
อ่าเฮียนเพราะว่า มาโรงเรียนกับมาสู้กันแหละหมู่เดียวกันนะทำ มาแล้วก็
แม่นมันดีมันเดียวกัน
ทางผ่านกันพี่น้องเลยเนาะเอาเกี่ยวมาหาอีหล่าก่อนมันได้ล่ะคิดได้แล้ว ยังบ่ได้อยู่โอ้ยเนาะเฮ็ดจังได๋เฮาสิไปฮอดหม้อบัดนี้ ฮะ
อย่าไปเลยด่าเด้อ มอนะบ่ไปก็อย่า นะเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
เจ้า อันนี้บ่เฮือนแล้วนะ แม่นบ่
ที่ว่า
โดย
เฮือนเจ้าบ่แม่
อืม
อืมนอนนำกันจักคนทั้งเบิดทั้งมวลนี่
ทั้งพ่อทั้ง น้องน้องมินตา
โดย
ลูกน้อยนี้
อ่าเว้าขออนุญาตนะแม่อ่าทั้งเจ้านี่ได้
อ๋อ
อันนี้บ่ลูกกกเจ้าน่ะ
บ่ตัวน่ะผู้ตัวผู้ชายผู้
ตัวนั้น
อ๋อมีมีลูกชายเพิ่นมีครอบมีครัวแล้วบ่
คนที่ไป
บ่มี
คนที่ไปก็น้องป่าบ่
โดย โดย
อืมผู้ห่วงยองนะ
อืม
อ๋อเออเออ อันนั้นก็เป็นอ้ายผู้นี้
เอื้อย เอื้อยผู้นี้หันเมื่อนผัว
อื
เด้นี่อันนี้บ่ลูกกบจ้ะ
ม อันนี้บ่
โดย
อ้ายเพิ่นนี่บ่ อ๋อเคยเห็นแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมอืม เราไปซอยเรียกอยู่
โดย
ป่าตอนนั้น
ช่วยเรียกเงินน้องป่า
เออ
อืม มุ้งกับบ่มีเนาะแม่เนาะ
โดย โดย
นอนกลางคืนมัน
เอาสิ
ยุงก็กัดเลยลูกเอ้ย
โอ้ยมันยาวเว้ย
อื
อืม
ม
ปวดล็อกอันนี้ ไผนี่ก็ใช้
บัดพ้น บัดพ้นมากับพระไอ้ลูกแถวน่ะก็
บ่
อืม
มา
นอนนี่บ่จัก
โดย
เออ แต่บ่อันนี้น่ะสิเป็นหมองกระตูบแล้วนอนซื่อๆ เออพูดเฮือนเรา
อยู่ไส
ตัวหลังพุ่น
อยู่ในมันบ่แม่
นี่นี่
อ๋ออยู่หลังนั้น
แม่น
นี่เลย
อืมอืมอืม
แต่ว่าใหญ่ก็ใหญ่ห้างกันนะอะไรก็ได้
<coughs> ใหญ่กับใหญ่กับบ่เต็มบ่บ่เต็มแบบปาน
ในห้าง อืม
เออหมองนี่น่ะนอน
ใด
มันร้อนน่ะลงมานอน
ลงมานอนพักเย็นบ่
บ่นอนดีๆนี่นะ
นอนอีดี
นอนนี่แหละลูก
อื
บัดยาม
ม
ให้ไปเมื่อให้เมื่อนาแหละกะพูดเลย
อืม
อยู่นาพูดเลย
เออเออ
เจ้า
มีให้หน้าตะกร้าเฮ็ดได้จะซอบนะ
มันบ่หลายนะลูก ได้ข่าวประมาณสิบชอบนี่แหละ
บ่
อื
พืชคูปี
ว่า เออ
มจะคนกินบัดนี้
มันบ่มีปุ๋ย นี่แหละกับ น้องนางมิตานี่แหละ อ้ายเพิ่นและเพิ่นบ่ดำนาช่อย
เจ้า
เพิ่นไปไส
เอาลิ้นน้ำลูกเอ้ย
เล่นน้ำ
อืม
เอ้าอ้ายนะ
อ้ายเป็นไทยผู้ไทย
อ๋อไผเล่นน้ำ โอ
น้องมิ้นตานี่แหละลิ้นน้ำ
มาว่ายังใส่เวียกแม่บ่ได้บ่อีล่ะ ใส่แล้วไปเนาะปีกายยันเพิ่นยังน้อยอยู่
ได้อยู่ แม่น
แม่ตีเลย
โอ้
อืม
ไปก่อยกะตีกันแล้ว
อืม
<coughs> ตีนี่ก็บ่แม่นหยังดอกบอกอยากให้ลูกเป็นเบี้ยก
อืม
อืม
อืมอยากให้อ่าจักเวียกจักงานเนาะใหญ่มามันจังสำบายพี่น้องเอ้ยได้ลูกได้ผัวไปก็ อ่าเป็นครอบเป็นครัวว่าซั่นจ้ะ เบิ่งแยง
โดย
ครอบครัวได้เนาะ เป็นผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงขี้คร้านก็บ่ได้แล้ว
เออทีบน้องเพิ่นจ้ะ
ความฝันเพิ่นนั่นบ่
แม่นพอได้ขี่ไปโรงเรียน
เจ้าย่างไปติล่ะแต่ละมื้อ
โดย
ย่าง
อ่าโทเผื่อสิฮอดเนาะ ก็เลาะนี่พี่น้องเอ้ย
ข้าวน้ำจำปาบ่พอกินไปเอาใช่มากินจ้ะ
หายืมกินได้แล้วเหรอวะ
อืม
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเมา
อืมยืมเอา
อืมอืม
อืมอืมอืม
ใช้ทางพ่อเพิ่นไปใช้จ้ะ
โอ้ยเรากินข้าว
อ๋อ
ตัวต้องเทียงทวนรถไปกิน
ไปเรียนอยู่โดม
<laughs> ว่าเด้อ
อิ่มอิ่มบุ
เออเดี๋ยวได้ตื่นกล้องใช่บ่
ตื่นกล้อง
เจ้าจี้ใช่รถโลดเลย ว่าเด้อ
บ่บ่ปะเราอิ่มพอดีแต่เบิ่ง
เอ อเจ้าเชิญมาบ่ตัวนี้
แต่เชื่อมา
<laughs> เจ้าก็บ่บาปแล้วเนาะ
โอ้ย
เออ
อิ่มพอดี
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเออเออเออ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาหยังไปขายแต่ละมื้อนะ
บ่มี
บ่มีบ่อยละ
โดย
ตายบ่ได้ไปหาหยี่บ่
มี
บ่
อ่า
แย่ยังน่ะ
เยี่ยมเพิ่นบ่แดง
แย่กันบ่แดงเออ ยัก
เป็นทางแดงก็จะบ่มี
เอามาแย่ปากไปที่ก็บ่ได้กินหยังดอกนี่น่ะได้กินแต่ขี้มืออยู่ของแหละ
อืม <laughs>
นี่ก็บ่ท่วงก็บ่ยาก
เออเออเออ
อย่างไงเนาะ
โดย <laughs> มันบ่มีแหละเนาะยามนี่พี่น้องเอ้ยทางไข่มดแดงก็ได้
อืมอืม
เพิ่นแย่ตัวแย่รถมันอยากเบิดแหละ
อืม
<coughs> ยากอยู่คือว่าแหละ
ยากลูก
ใช้ได้จักพันเนี่ยหมูเจ้าน่ะ
โดย
บ่รู้
เจ้าอยู่ไส
มีหมูบ่เจ้ากะ
มีหมูเด้อ
เลี้ยงหมูคือกัน
เลี้ยงหมูคือ
เลี้ยงหมู
อ้าว
กันเอามาละว่าสิหยอดให้มา
อ่าอ่าอ่า
เอ้ยเนาะ
คักแน่ดีนี่
เลี้ยงหมูลูก
เลี้ยงหมู
เจ้า
เอ้ย
อืมสี
ฮอดแล้วบ่แสนนะ
สีชมพูองต้องอยู่
สีแดงยังเป้งให้จ้ะ
บ่ เออ
ระวังอัน
อืม
มันขี่ออกเด้อล่ะ
ใช่พี่น้องเอ้ย
มันยังล็อก
เออ
ระวังอัน เป็นยะงัดมันขี่ออกมาทางเก่าอีกเลย
โดย เอ่ออันนี้ <coughs> ให้ชื่อให้นั่นล่ะ
บ่าวบุญสารวัตร
บ่บุญสารวัน
เอาบุญสารวัน
โดย
เอ่
เอาบุญก็สลาดได้เฮาแล้วก็เนาะให้น้องมีเก็บออมเงินคำ
อ อืม
เอ
เก็บสะสมไว้
อ คิดดีๆคิดดีๆไปบุญเลย
อื
ถูกต้องของเราแล้ว
มอืมอืมอืม พอพอมันครบแล้วก็จังค่อย แกะออกมาชื่อรุทิพ อ่า ไอ้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าจักรยาน แอล เอ หรือว่ารถถีบ อ่าธรรมดานี่ก็ประมาณประมาณ
สองพันปลาย
สองพัน พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยแต่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ก็ดี
เจ้า สองพัน นี่ก็ประมาณ
เงินเงินนี่ก็เงินงูนี่เพิ่นก็เอาไว้
<coughs> ไปห้ามเพียน
ไปหาไปเฮียน
อืมไว้ซื้ออยากซื้อกิน
เนาะ ไปซื้อยาให้กินซื้อข้าวแล้วว่าบ่พอครับ
เออ แต่ละมืออันไหน
เออ
ใช่เนาะพี่น้องเอ้ย
เจ้าเป็นหยังกับน้องป่าหมู่ชื่อบ่คือพี่น้อง
โดยกะทางแล้วก็ทางพี่น้องแบบพี่น้องห่าง
พี่น้องห่างๆห่างแบบใด
ๆโดย
ต้องถามทั้งแม่นี่
อ่า
บ่แม่ เป็นพี่น้องกันบ่
พี่น้องเดียว
พี่น้องเดียวกัน
อืม
งานะเนาะ
ไปลินอันนี้
เงาเดียวกันนะ
เงาเดียว
อืม
เงา
ไปลินน้ำน้องป่า
อ่าอ่าอ่า
ไปลิน
ถ้าว่าว่าให้ไล่ตามตามตามในน้ำนี่ พี่น้องนี่ เจ้าเอิ้น ทั้งพุ่นนี่เอิ้นว่าแนวใด
เอิ้นหลาน
เอิ้นลานบ่น้องป่า
น้องป่า
อื
เอาบัดอีดาป่าเอิ้นเจ้านี่เอิ้น
ม
ไม่เท่า
เอิ้นไม่เท่า อื
คล้ายๆเงาเงาเงานะ
มอืมอืมอืม
เงานะเน มันนี่แหนงมันแตกออกว่ะนี่คืองาไหม้อย่างนั้นแหละ
เจ้า อ่าอ่า
อยากแตกจากแหนงก็ยากแต่มันเป็นเงาเดียวกัน
เงาเดียว
โดย เออ ว่าแล้วกับเบิ่งไปเบิ่งมานี่ ออกมาปุกเคลื่อนอยู่แคมทางหรือว่าอยู่นอกพี่นี่สิเป็นพี่น้องเดียวกันเบิดแหละนี่เนาะ
อืม
อ่าหุบหอบออกมาแต่นอกพุ่นแต่ในพุ่นนะ
โดย โดย
อืม
อ่า
ฝนตกเมื่อคืนนี่บ่ได้พระบ่
อ่า
พระ
เปียกบ่ได้เนาะ
อืม
อ๋อไปสายนี่หุ่งคักเลยเนาะ
น้องไม่เท่า เจ้า
บ่ได้มีอึ่งบ่
บ่
ตาย
บ่เนาะบ่ยาว อยู่ในป่าไอ้ดอนที่ช่วงสิมีข่อยวะ
อ๋อโตอยู่บ่
จนน้องนั่งมินมินตาจนบ่ไป
อ่ามันเป็นอะไรก็
บ่มีไผพร้อม
บ่มีคม
อื
ถ้ามีเจ้าก็สิไปบ่ล่ะ
ม
ไปอยู่
บ่ย้านบ่
ย่านงูเหรอเปล่า
บ่ย้านติ บ้าคือสู้แท้
ย่านงูตอดเนาะ
เออเจ้าบ่ย้านบ่ขี้เข็บไปงอดงู
บ่ หากก็เช้าขนาดต้นเขียดน้อยก็ข้อยก็ยังไปก้านกับน้องน้ำหวาน
เอาไปก้านกับน้องน้ำหวาน
โดย
อ่า
มันเก่งเลยอ๋อ อุ้มน้องนี่
เนาะ
เก่งน้องน้ำหวาน
น้อยๆหนึงกะ
ชุดจะสู้อะดินี่
อุ้มน้องนี่ป้าวัดตัวนั้น
เจ้า
น้องเราใหญ่มานี่วัดแต่สีเพลงแล้ว
อืม
ผู้น้อยๆจักปีฮะ
ห้า
ห้าปี
ห้าปี บักหลาได้เฮียนอยู่บ่เจ้ากะ
บ่
บ่ได้เฮียน อืมอย่าดินหล่านั่งเจ็บเจือแหละ
เราก็ นั่นก็เจือแหละเนาะ
เอ อนั่นแหละ
บ่ยากแล้วว่าจับมือขายอยู่บ้านนะ
โอ้ย
เจาะตา
อืม
ไปนั่งอยู่ตลาดแรงกู
เรียบร้อยแล้วล่ะเจ้า เออ
ตอนแรงนะบ่าวก็สิไปฮะ
บ่เจ้าเพิ่นอยากไปดิ้นบ่จักแม่ เพิ่นอยากไปดิ้นบ่จักให้เพิ่นไปก็ได้บ่เป็นหยังดอกอ่า
ไป
อืม
ยันว่าอยากไปดังดินเพิ่นบ่อยากนั่งอยู่ในนี่
บอกว่า
เราบ่อยากไปเราก็ติดเมล์แล้ว
อืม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 เอาอย่าลือซะละเอ้ย
หยอกไปซื้อไปเที่ยวไปนี่เราบ่าวก็อยากเหมือนกัน
<laughs> เออหาสิให้นำนี่โอ้ย
เราสิให้เราอยากนอนแน่นะ
เออ บ่ยากว่าว่าสิจับไปอันอันนั้นรถให้แล้วเราก็ได้
ข้ามมึงตาก่อนติ
เออแม่นบ่ล่ะหาไหน
เราอยาก เอาเว้ย เราอยากนอนแน่นะ
เชื่อเออ แม่นบ่บ่แม่นน่ะน้ำตาเกิ่มไป
บ่เกิมไปใช้สีเนาะ
บ่แม่นตั้งจักให้เด้ เราย่านนั่นน่ะ ตายบ่ยาวกะอืม
ใครจะได้เสียวนะบ่ว่าชื่อเด้อ
จับไปปล่อยอยู่ตลาดว่าซั่น
เจาะตาผมดิ
เจาะตาพร้อม
ว่าหยอกเด้อไผสิกล้าเอาไป
<laughs> เออ
เห็นคนลื้อลองคำดื้อเอาดีนะ
โดยเออ
คำดื้อแล้วบ่เอาดื้อ
เนาะ แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมดื้อบ่เจ้าดื้อบ่ เนี่ย
ตอกลง
อืม
ตอก
อืมปลาเราไปเอามาแต่ใช้ปลานะ
เอามาแต่ห้วย
ซาเอาบ่คือกัน
บ่ใส่หม้อ
อื
อืม
ม
ใส่มองหมดละไผไปใส่น่ะ
พ่อ
เอาอ่าอ่าอ่า
ใส่ใจไล่แค่มอง
เจอ
ใส่มองไล่ทั้งป่า
ใส่ใจไอ้นี่นะ
สิไปกินแกงหน่อไม้
น้องปลาโอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> นะหัวเด็กมาหัวพี่น้องกันเนาะ
<laughs> คลายเครียดได้อพี่น้องเด้
ใครเครียดใครเครียด
ออ่า
ใครแต่มันเย็นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้
เจ้า
เป็นได้อีหล่ะคือนั่ง บ่เป็นสุขแต่
บ่ห่างเบิ่งเว้าขออนุญาตนำคือคือคือผอมแท้อีหล่าเพิ่น
บ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่ คือคนบ่ไง
เฮ็ด เฮ็ดแต่น้ำโทรศัพท์ลูกเอ้ย้
บ่ขอโทษเด้อ โอ ยมีโทรศัพท์อยู่ติ โทรศัพท์มาแต่ไส
โดย
บ่เคยเล่นจักเทื่อ
นั่งเถื่อไปกินข้าวผู้เพื่อนน้องป่าผู้
ช่วงเบิ่ง
รีบรีบรีบมาแต่โรงเรียนแล้วก็รีบรีบ
บ่ยังไงก็ขอโทษจะคือน้องเพิ่นเป็นโรค
อืมช่วงช่วงสิเมื่อยซ้ำหั่นนะ
เรื่อง คือคนบ่แข็งแรงนี่ แข็งแรงอยู่บ่ล่ะ
อืม
บ่เชื่อหรอก
บ่ บ่ได้เป็นหยังบ่
บ่
เอ่อหรือว่า กรรมพันธุ์เราแนวนี้
โอ้ว่ากรรมมันกรรมพันธุ์ก็บ่แม่น
นวดแม่
ตั้งเรา บ่แข็งแรงแต่บางคนคือคนขาดเลือดขาดเลือดนี่ คือคนเลือดจาง
เนาะบ่ล่ะก็บ่บ่บ่เคย บ่เคยโชว์บ่เคยป่วยหยังเลยบ่ล่ะบ่แม่
อืม
ทั้งอีหล่าเพิ่นนี่ได้
อืม
เอ่อตั้งตั้งจอยพร้อมแนวนี้
พร้อมแนวนี้
เอ่อข้าวก็กินอยู่ติ
เรื่องเนาะ
กิน
กินข้าวแซ่บอยู่บ่ล่ะ
โดยแซ่บ
เอ่อแต่ว่าบ่อ้วน
หากน้อง เป็นได้จะนั่งคือแบบเส้นมันกระตุกบ่
บ่แม่นไม้กระพางหนีบก้นแล้ววะ
น้องเพิ่นปวดท้ายปวดตดจักบ่
<laughs> ว่าเด้อเห็นว่าก็ได้เนาะ
เนาะ
เอานี่ก็เป็นครั้งแรกของบอตูนพี่น้องเอ้ยที่ได้มาถ่ายเคลื่อนชั้นลั่นแป้นของอ่าน้องมินตรา
โดย ครั้งแรกคือกัน
โดยบ่
ครั้งแรกบ่กลางคืนเนี่ย
โดยบ่เคยมาถ่ายจักเถื่อพี่น้องเอ้ย
อืมอืมอืม
เนาะนี่ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งก็เคยเห็นน้องเพิ่นแวบๆผ่านอยู่เฮือนน้องป่าอยู่
อยู่เพื่อนน้องปลา
น้องปลา
แต่ว่า
เพราะว่าเฮาถามอยู่สมาชิกใหม่บ่เนี่ย
เจ้า
ก็มี เอฟ ซี
โดย
แล้วคอมเมนต์มาอยู่ว่าให้มายาวเข้ามาเบิ่งเพื่อนน้องมินตาแน่ว่ะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ก็หลายหลายคนอยู่ได้หลาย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 คอมเมนต์อยู่ที่ให้มายาวเข้ามาเบิ่งเนาะ
เจ้า มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาส เข้ามาเบิ่ง
ตอนค่ำๆนะพอดีบริเพิ่นเอากับข้าวไปน้องต้าเนาะ
อืม เจ้า
อ่าแล้วก็
เนาะหมูมันสิบ่หลับบ่นอนบ่ล่ะนี่ยามค่ำคืนยังไปปลุกมาอยู่ ฮะ มันบ่นอนนอนบ่
โดย
โอ้ยเนาะ
เราเราเอาหยอดให้มือหนึงเด้อ้
โอ ยอ่าอ่าอ่าเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
มือหนึง อ๋อใหม่ช่องเนี่ย
เจ้า อ่าโถอื้อตบก้นมันก่อนว่าซั่น
อ่าพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เนาะ
ไปสามีแต่ละว่าสิกลับป้าก็เด้อป่านนี้เด้อโดยสู้ๆเนาะ
สบายดี
สบายดี
เจ้าเจ้าเจ้าโอ
น้องหล่ะโดยโดยไปประตูน้ค่อยออกก่อนเด้อจ้ะเด้อ
ยคือกันคือกันโดย นะพี่น้องเอ้ยก่อนกลับทั้งหมดต้นก็โอ้ยเนาะนึกว่าหมู่เพิ่นสินอนนี่ยังบ่นอนอยู่ซะพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะฉะนั้นแล้วมันยังบ่อิ่มบ่ล่ะ
โดย
ยังบ่อิ่มอยู่
โดย
เอาเดี๋ยวเป้าสิเกลือให้น้ำอีกเด้อ
โดย
อ่าหนึ่งหมื่นกีบพี่น้องเอ้ยเนาะลงไปอื้ออื้ออื้อเบิ่งหั่น อันนี้ ความฝัน เก็บออมรอมริบนี่เอาไว้นี่ เจ้าเสียไว้ชื่อหยังเนี่ย
ซื้อรถถีบ
ชื่อรถทีบ
กับข้าว
เอ่อข้าวกินนี้
โดย
ฮะเนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละความฝันของน้องเพิ่น อ่าไปห้ำไปเฮียนก็อย่างน้อยก็พอได้ขี่รถถีบนี่ก็โอเคอยู่เนาะใครกลัวย่างอยู่พี่น้องเอ้ยความฝันของน้องเพิ่นก็บ่ได้วางสูงเลยพี่น้องบ่ได้ว่าสิเอารถจอกรถจักรมาทดสอบรถไซ รถถีบก็ได้ว่าซั่นอ่าพอยังใครกลัวย่างอยู่เด้เนาะ เอาก็พังเบิ่งเนาะถ้าว่ามี อ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นท่านใดเนาะพี่น้องเนาะจงจานทั้งอีหลาเพิ่นนี่ก็ อ่า เพื่อเพิ่นอ่าเห็นเพิ่นดูโตนเมตตาแล้วก็ อันเนาะพี่น้องเนาะก็อัน ติดต่อมาได้พี่น้องเอ้ยอยากซอยทั้งอีหลาเพิ่น เนาะรถถีบนี่ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทพี่น้องเอ้ย เอาก็ฝากน้ำพี่น้ำน้องเด้อผู้ใหญ่ใจดีแต่ละท่านเนาะพี่น้องเนาะ ไปท่านละค่ำละบาดนี้ทั้งเฮากลับก่อนเด้อแม่เด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละเดี๋ยวเฮาสิมาย่ำยามใหม่เด้อ
สบายดี โดย
อ่าขอโทษขออภัยน้ำหลายๆพี่น้องเอ้ยภาพบรรยากาศก็
โดย
บ่ค่อยแจ้งพอปานใดเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในทั้งหมดต้นสิตายเอาเป็นตอนกลางเว้นเอาพี่น้องเอ้ย
โดย
มืดมืดมืดมื้อนี้ก็ได้กลับก่อนบาทนี่
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยอ่ะทางมาตูนก็จะได้ขอจบคลิปลงไว้เพียงจำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยทางมาตูนขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยสำบายดีเด้อพบเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำบายดี